ครับพี่น้องวันนี้ ป๋าเบิ่มก็สูบน้ำจับปลาก่อนนะครับเพราะว่า ลูกปลาพันปลาเยอะอยู่นี่เลยปลาปลาดุกนะครับพี่น้องปลาดุกตัวหน่อยหน่อยเนาะ ป๋าจะเอาไปปล่อยไปปล่อยปลาตรงนี้ครับผมนะ กำลังสูบน้ำให้คนงานมาจับอยู่ครับผมนะ แมคโครกำลังเปิดช่องน้ำครับนะ นี่ครับ มีแต่ปลาดุกตัวหน่อยเลย ที่ตัวที่กำลังจะเลี้ยงนะครับผมปลาบึกก็มีครับ นะ เดี๋ยวลอยน้ำแห้งก่อนครับผมว่ากำลังสูบครับนะ เอาเครื่องบิ๊กสูบ เราจะเราจะปล่อยลงซ้ายใหญ่นะครับนะ ซ้ายใหญ่ซ้ายที่ว่านี่จะปล่อยเอาหน้า เอา ปลานี่ปล่อยลงซ้ายลูกนี้เลยครับผมนะ โอ้ครับ เรายังมีเครื่องทอยอยู่ตรงนู้นอีกด้านหนึ่งนะผมนะแต่เด็กกำลังทอยอยู่นู่น นะ เราจับปลาก่อนนะเนี่ยวันนี้นะ ไปนะลงไปช่วยกันจับ ปลาดุกระวังด้วยนะ ปักตีนนะ <laughs> ปลาเบิ่มลำแล้วทั้งว่างั้น <laughs> ตอนนี้ปลาเบิ่มสูบน้ำจับปลานำลูกน้องมาจับปลาก่อนครับผมเพราะว่า น้ำมันแห้งแล้วเดี๋ยวปลามันจะตายครับเพราะว่าปลาเบิ่มจะให้เอาปล่อยปลาลูกนี้เนาะปลาลูกใหญ่ ครับผม เราแกก็จะเปิดบ่อฟิชชิ่งนะ
เสียดายปลาบึก
จะได้ปลาบึกว่างั้น ปลาบึกตัวใหญ่
การ์ตูนมาตั้งหลาย
ครับ ว่าซาลูกนี่แกเปิดบ่อฟิชชิ่งประจำนะครับบางนี่ก็เปิดไปแล้วว่าตอนนี้ก็ปิดไปก่อนครับผมพักก่อนว่าจะเปิดจะเปิดเป็นฤดูกาลนะครับผมนะ ให้ปลามันใหญ่ก่อนเนาะ นี่ก็จะเอาปลาปลาจากซาลูกนี่นะครับผมไปปล่อยไปปล่อยซาลูกนี่
อยู่อยู่ตรงนี้แหละอยู่รออยู่นี่แหละรถมานี่
น้ำปลาปลามันจะอยู่ในเบ้าเนี่ยนายปลาอยู่ในเบ้าเนี่ยแล้วแกงมาคอยสอดอยู่นี่เลย
ไหนปลาไปไหน ปลาไปไหนก็แกบอกเลยนะ
เดี๋ยวได้อาบน้ำเดี๋ยวได้อาบน้ำ อาบน้ำแน่นอน น้ำมันก็จะแห้งครับ เออผมคอยรักเครื่อง จับปลาก่อนครับผมจับปลาก่อนผมรอรอก่อน มีแต่ลูกปลาดุกเลยครับ ลูกปลาดุกอย่างเยอะเลยครับผม แต่ว่าก็ ต้องจับด้วยความระมัดระวังนะครับเพราะว่าปลาดุกเนี่ยมันมีเงี้ยงนะ มันไม่คือปลาอย่างอื่นนะครับเพราะว่าถ้าปักไปแล้วก็ปวดปวดอย่างปวดเลยนะครับผมนะ
ผมจะออกมาเป็นนี่แหละ
ครับมันมีพิษนะครับปลาเนี่ยมันมีพิษนะเหมือนปลากดปลาอะไรเนี่ยนะ จับต้องระวังกันหน่อย นะ ปลากดปลาขยงปลา สวายหมดนี่ครับผมมีพิษหมดเลยครับต้องแย่งมันนะถ้ามันไม่ปักเรา บางคนแพ้ต้องไปหาหมอนะครับต้องควร น้ำแห้งครับผมเดี๋ยวรอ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 รับ ปลาไม่โกยเอาไม่โคโกยลองให้ไม้ครับ เพราะว่าหน้ามันจะได้แห้ง เอาไม่โคโกยลองตรงป่านะครับ เดี๋ยวป้าเบิ่มจะเอาไมโครไปโกยลองตรงนั้นนะครับผมเพราะว่าน้ำระบายไม่ทันนะ เพราะว่าน้ำทั้งเสียเดียบน้ำเสียเดียบเสียเดียบปลูกเสียสูบมาจากนู่นหลายนะ ผมก็สูบทอยต่อยครับผม
ไอ้ลงไปจับในบ่อ ดับเครื่องก่อนเลย
รับเครื่องก่อนนะครับ นายลงไปจับในบ่อเลย
ลงไปจับเลยนะ
โน่นี่เครื่องนะครับผมกำลังสูบ อ่าหนามีแต่ปลาดุกครับผมเนี่ย โอ้ ลูกปลาพันปลาพี่น้อง เอาตะแกรงสอนเลยนาย สอนใส่สอนใส่เลยแล้วน้ำมันจะน้ำจะมาน้ำจะไหลแล้ว เปิดตรงนั้นเลยครับ เอาไมโครเปิดลองน้ำก่อนครับผม เอาปิดปิดไปก่อนปลาปิดไปก่อนก็ได้ครับ เพราะว่าไอ้นายนายจะได้จับปลาเนี่ยนั่นปิดไปก่อนปิดไปก่อนปิดไปก่อนเลยครับ ปลาปิดไปก่อนเลยนะ ไปปิดไปก่อน คน คน จับกดหัวเลยน่ะ กดหัวน่ะ กดหัวเลยกดหัว กด
ได้ลองเท้าออก
กดหัวมันน่ะ
ได้
นายนายรองเท้าออกดิ เห็นไหมข้างบนน่ะ บอกวิธีจับนายคน จับกดหัวลง กดหัว ใช่กดหัวลงเลย ใช่เรากดไว้แน่นเลยมันไม่ปาดหรอกกดไว้นั่นแหละเราก็ล็อกคอไว้ กดหัวเลยกดกดกด นั่นแหละจับแน่น โอเคจับแน่นเลยนะ มันไม่ตายหรอกจับเลยเออนั่นแหละ จะบอกวิธีจับ จับไม่ยากครับพี่น้องถ้าว่ารู้จักจับเนาะเพราะว่า กดหัวมันลงเลยครับนะกดหัวปลาน่ะ เราเองก็เอามือจับตรงเหยี่ยงมันเลย นะอย่าให้มันดิ้นได้นะถ้ามันดิ้นได้มันปักครับพี่น้อง กดเลยกดเลย อ่ะ ทำไม <laughs> ไปซื้อเนี่ย ตังมา <laughs> เดี๋ยวไปซื้อแปรปลาก่อน นะ เดี๋ยวไปซื้อกาแฟก่อนครับผม ครับพี่น้องไป
สวัสดีค่ะ
วันนี้เดี๋ยวขอสัมภาษณ์หน่อยครับ <laughs>
เอ๊ะหมากลอตเตอรี่นะ
ป๋าเบิ่มทำอะไรครับวันนี้โอ้ป๋าเบิ่มถอดเสื้อ <laughs> ป๋าเบิ่มถอดเสื้อ <laughs> ยายครับ
คร
ยายั
บ
วันนี้ทำอะไรครับ
วันนี้จับปลาค่ะ
จับปลาครับมีตัวใหญ่ไหมครับ
ไม่มีค่ะ มีแต่ปลาเล็กๆอาหารค่ะ
อ๋อครับ ครับผมครับจับปลาเลยเนาะ
ย่าจับปลาค่ะ
ครับผม ครับผม ครับป๋าเบิ่มนำทีมงานจับปลาก่อนมานี่เนาะ ครับ จับปลาเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะวันนี้จับปลาก่อน เสียเดฟก็ตั้งสูบสูบน้อยสูบใหญ่สองเครื่องนะครับนะเดี๋ยว น้ำแห้งแล้วก็จะจับเลยนะ ปลาดุกตัวไม่ใหญ่ครับตัวเล็กเท่านิ้วก้อยนะพี่น้องเพราะว่าเราจะเอาไปปล่อยนะ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูดูยายตัวปลาตัวใหญ่ไหม
เล็กนิดเดียว โอ้ยเจ็บตีนเลย
ปลาดุกปลาดุก
มีแต่ปลาดุก
ปลาดุกหน่อยนะยายเนาะ
ปลาดุกจ้ะ มีแต่ปลาดุกหน่อยค่ะ
ครับปลาดุกหน่อยนะยาย
จ้า
ครับ
น้ำมันแรงค่ะ ลงมาเลยค่ะเออ
โอ้ ครับ อืม
เออ น่ะ
โอ้
ลงมา โอ๊ย มึงกับพ่อมึง ปลี
สงสัยยายหิวหมากบ้างผมว่าเนาะ
ใช่ เอาเลยไม่ได้กินมาก็แต่เบื่อไปไม่ดี
ฮะ
เอาเด้อที่นี่ออก
เอา
โอ้ยจะเดินออกอย่างมากจะลอยตัว
ไม่โคไม่โค
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ว่าเกจับตรงนี้
เออ เอา
เอาป้าเบิ่มบอกให้ออกครับเดี๋ยวจะไม่โคคุดก่อน นะยายยายยายออกยาย
เอา
ไปเคี่ยวหมากก่อนเด้อ
เอา
เดี๋ยวให้ยายไปเคี่ยวหมากก่อนครับ ยายหิ้วหมาก เนาะ ป๋าเบิ้มจะเปิดเปิดช่องน้ำครับผมเพราะว่า เปิดทางน้ำเราจะให้น้ำไหลลงมาปลาจะไหลลงมานี่เนาะแล้วก็เอาเครื่องนี่สูบออกไปครับ นะ แมคโครก็ทำเรียบร้อยแล้วครับผมจะมาวานนี่เนาะนะ ที่ว่าช่างเอมาทำให้นะครับผม นะ นะเอมาทำให้วานนี่นะช่างเอช่างเอ แต่ยังไม่ทันได้ลุยงานครับผมเพราะว่า จะเอาปลาออกก่อน นะ เอาปลาออกก่อนเอาปลาออกก่อน นายงานก็มาอีกหนึ่งคนครับผมนะ ตาจุ้ยตาจุ้ย ไปไหนครับ เดี๋ยวสัมภาษณ์ตาจุ้ยก่อน ออก YouTube นะครับอยู่ออก YouTube ออก YouTube ครับ ออก YouTube
จับปลา
ตาตาวันนี้มาจับปลานะครับ
จับปลา
อ๋อจับปลานะ เดี๋ยวปลาเบิ่มแก เอาเหนียวก่อนแล้วก็จับเพราะว่าน้ำ มีแต่ปลาตัวเล็กๆนะ
เอามาปล่อยสระนี่สิ
มันน้ำเฮือมันเป็นปลาแล้วเฮืออะไรฮะ
น้ำ
น้ำพุทธใช่ไหมโอ้โห
น้ำมันเลยตัวหนึ่งแล้ว
น้ำออกแรงนะ ไอ้น้อง ยายยายหิวหมากแล้วนะยายบอกกินหมากก่อนนะเชี่ยวหมากก่อน <laughs> ตาตุ้ยตานะครับผมตาก็เป็น ตาที่อยู่ในบ้านหมู่บ้านครอบครัวกันแล้วเนาะ ครับมาช่วยกันในทีมงานป๋าเบิ่มเรานะครับผมนะ <laughs> วันนี้ก็ขออนุญาต ขออนุญาตป๋าเบิ่มนะครับครับลงถ่าย YouTube นะครับพี่น้องวันนี้นะ เดี๋ยว จับปลาเสร็จแล้วก็จะตั้งดินครับผมหกล้อผมจอดรออยู่นะนะพี่น้องนะ ตอนนี้ก็ขออนุญาตถ่ายคลิปจับปลาก่อนนะ หลังจากเมื่อวานเสี่ยอีก็ได้มาเปลี่ยนหัวใจให้ แมคโครโกมุสุนะ ครับผมเขาเรียกหัวใจหัวใจแมคโครครับพี่น้องนะ ถ้าเป็นคนก็ผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจนะครับผมพี่น้อง อันแมคโครนี่ พูดไม่ได้นะครับแมคโครเราพูดไม่ได้นะแต่ว่า เขาก็มีหัวใจกันนะผมรถแมคโครนะ ถึงว่าจะเป็นเหล็กแต่พูดไม่ได้แต่เขาก็มีหัวใจหัวใจเขาอยู่ตรงกลางนะผมนะ เมื่อวานนี้ก็เปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วนะเปลี่ยนหัวใจให้แล้วครับผม ปลาหน่อยครับปลาดุก จะแย่เลย นะ ยาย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  เอาสีน้ำตาลครับผม นะ <laughs> ลูกพี่ไปขับรถไก่ครับวันนี้ นะ วันนี้วันนี้ยุดนี่ครับอ๋อครับผมนี่ลูกพี่แกก็ญาติพี่น้องทาง เสียแจ็คเสียแจ็คเนาะที่เป็นพี่ชายเสียแจ็คเนาะครับผมนะขับรถใส่ อยู่ก็ฟาร์มครับผมนะวันนี้ก็เลยมาดู ลุงจุ้ยก็ยายจับปลาครับผมนะ
เอาสวิงลงมาตั้งในในหนองกันน่ะ ปลา
นะไปเยอะเลยครับผมปลานั่น
โอ้โจเฟอร์
<laughs> ปลาเบิ่มถอดเสื้อเลยครับผมไม่ไหวแล้ว <laughs>
ในหนองอ่ะนะผมเอาก่อนแม่น่ะเต็มเลย
พ้นพ้นปลาอะไร ปลาไหน
นายปนายนายแดงนายแดง
ปลาไหนแดงครับ เอาโชว์หน่อยมาโชว์หน่อยเอาปล่อยเลย ขอดูปลาในครับปลาใน เอาปล่อยบ่อใหญ่แล้วผมนะ ไหนดูตัวหน่อยนะครับ ประมาณกี่โลครับผม
สองครับ
สองโลครับเนาะ โอ้เสียพลแม่แปรจับไงตัวตัวใหญ่เนาะอยู่ในป่านี่ครับ
อยู่ในป่าครับ
<laughs> ปลาในปลาในครับผมปลาใน <laughs> ยายระวังปลาบึกนะยาย มีปลาบึกตัวใหญ่อีกตัวหนึงนะ ระวังนะครับ อันนี้มีตัวใหญ่อีกตัวหนึ่งในบ้านมันแหละ <laughs> เดี๋ยวรอรอน้ำแห้งครับผมว่าเมื่อกี้เปิดทางน้ำน้ำต้องแห้งมาเมื่อแล้ว ปลาจะมารวมอยู่ตรงนี้แหละครับผมนะ ตาจุ้ยตาจุ้ยกำลังไปเปิดช่องน้ำครับผม ต้องเบาหนังกันเลยคันได้นะ ยังเอียวว่าผมว่าหนูผมตัวหมัวลูกหนู ลอยไม่โคจกไว้ครับนะ <laughs> ป๋าใส่เสื้อผมหายไปดิ <laughs> เปิดทางหน้าเปิดทางหน้าครับผม ครับรอบนี้แห่งแน่นอนครับผมจับวัดแน่นอนแหละพวกนี้ นะ เดี๋ยวปลุก ป๋าเบิ้มใส่เสื้อแล้วครับผมฮะเมื่อกี้แกถอดเสื้อกันเลยยังไม่แกถ่าย เอาถอดเนี่ย <laughs> ใส่แล้วถอดกันเนี่ย ปลาตัวไม่ใหญ่ครับผมตัวเราเท่านี่นิ้วก้อยอย่างเงี้ยเนาะ เป็นเป็นลูกปลาครับนะ เอาไปปล่อยไว้ให้มันแผ่พันธุ์ใหญ่ๆเยอะๆนะ ไปปล่อยไว้เนาะ ครับ อ่ะกำลังจะจับ ปลาอะไรยาย ยายกดคอไปป่อเลยปลาอะไร ฮะ โอ้ นึกว่าแต่ปลาช่อนไหมโอ้ยอย่างหน่อย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า เอาไมโครเปิดตั้งหน้าครับผมนะ เอาเสียเจเสียเจหันน้ำนี่ก่อน
ฮะ
เสียเจ
ผมไม่สู้กล้อง
ป้าชายป้าเบิร์ไม่สู้กล้องเว้ยเฮ้
ผมไม่สู้กล้อง
หัวกล้องยายยาย
ว่า
แล้วถามสภาพก่อนเป็นเป็นอะไรครับเมื่อกี้นี่
ปลาดุกปากค่ะ
ปลาดุกปัก
ค่ะ
โอ้ไหนดูดู
นี่ค่ะ
โอ้แผลอย่างใหญ่ครับเนาะ
แผลอย่างใหญ่หยิบกว่า
เอาไหนว่าปลา
โอ้ต้อง
สิบกว่าเข็มนั่นแหละ
ดุกโคราช
ต้องไปหาหมอไหมครับ
ไม่ต้องค่ะ หนูทนได้
ไหนก็ว่าปลาดุกโคราชทำไมว่าเป็น
อันนี้ก็ เสียพลก็เป็นไรครับผม
ปลาปักคือกันครับ
โอ้โทษทีนะครับไปปักไหนครับโอ้โทษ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 นี่ขอขอโอ้ขอถ่ายครับผมนี่ต้นโอ้ปักแล้วลงเลยครับผมปลาบึกนี่
น่าจะใช่มันใหญ่กว่าปลาดุกอีก
ปลาบึก อืมเดี๋ยวดูเสียเดียบจะปล่อยปลาแล้วโอ้เสียเดียบเสียเดียบเสียเดียบอู้ ปลาแหม่พี่น้องมีแต่ปลาสวายด้วย โอ้โห
หาหลุมลึกมันหลุมลึกมันอยู่ตรงไหน
นี่แหละครับผมที่ว่าปัก
ครับปลาบึกชาย
นั่นแหละครับ
อีเบี่ยงข้างหลังมันนั่นน่ะ
ครับ
เหยียบเต็ม
เงี่ยงเนี่ย นะต้องระวัง
พ่อพันแม่พันอยู่นี่ครับดินเป้าเลย
ต้องระวังนะ เดี๋ยวเสียเดียบจะเปิดให้โต๊ะครับนะรออีกสักพักใหญ่ๆ เนาะ
เดี๋ยวมีตังค์ซื้อปลาบึกเขาไปคืนก่อนครับ
นะ ครับ รอสักพักสักพักใหญ่ๆนานคันเลยเนาะพักนานคันแหละครับผม นะเพราะว่าป๋าเบิ่มเปิดไปมาวางปีใหม่นี่ น่าจะเป็นปีใหม่ปีหน้านะครับพี่ผมค่อยเจอกันใหม่นะครับ พี่น้อง นะ ตอนนี้ก็ให้ปลาใหญ่ก่อนเอาขาปลาปล่อยก่อนเนาะ
จำหางมันเด้อ
จับหางได้ตาจุ้ย หางงูเหลือมนี่ ตาจุ้ยได้งูเหลือมนี่ครับ
แนวไม่ดีเลยเลย
โอ้ แกระวังนะ ตาเจนี่กล่องนี่ตาเจเสียเจนี่ป้าจะสัมผัสตั้งนิดหันหน้านี้เลยปู้ไม่ไหวเลยเว้ย
เขาจะจำหนาได้
ฮะ
ลงไปบอลลึกเลยลง
จำหน้าได้
เอาหัวลงไปบอลลึกพุงเอาเลย
อ๋อเสียเดียบติดถูไปแล้วอ๋อติดใจเรา
คุยหาปลาไหลวัน
ฮะ
คุยหาปลาไหล
หาปลาไหล
ง่ายดอก
มีมีปลาไหลหรอ
ทำไมว่าคุดตรงนั้นเหรอไม่เห็น
มันจะมันจะมีอันนี้ปลาไหล
มีมี
มีนี่
มีรูอยู่ รูยังใหญ่
มันต้องมีลงเหลือเลย น้ำมันมดแม่ลูก
ปวดตุ้งตุ๊ดเอาขี้เกียจ <laughs> ไปหาหมอไป ไปทำไมไหม
ที่ลงไปจับ
ลงไปจับต่อ
มันสะอึกเดือดเครื่องมันเลยสะอึกสะอื่น
หาไม่ ตาอย่าเพิ่งเร่ง
เอาเติมพิษนะ ว้าว
อย่าเพิ่งเร่งแรงอย่าเพิ่งเร่งแรงเบิดเบิดเบิดให้มันได้ก่อนแล้วค่อยเอาสูบลง
อ้าว
แล้วตาปล่อยให้เร่งเลย
เครื่องเหนื่อยแล้วครับพี่น้อง ฮะ ฮะ
แล้วพอก็ทำมาขายกันพันกว่าบาทสองพัน
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไปใช่ปุ๊บก็ทิ้งแล้วก็ซื้อใหม่ ก็เอาของดีก็ไม่ได้ เขามายืมไปมรณภาพอีก ของพ่อกี่เครื่องแล้วนั่น
สื่อสีเพื่อน
ใจเย็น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 ครับ
เอาอย่างนี้แหละเราไปก็
เสียเดียบเสียเดียบใจเย็นเสียเดียบ
ใจจริงดิ
ฮะ ลึกนะ โอ้ เสียงว่าตำลึกอย่างมากเลย
มันตกหลุมแล้วมันเหยียบทิ้งน้ำหนักลงไปพอดีน่ะ
เออ ปวดปวดแรงดิ ปวดแรง นี่ยังในหนองนี่ยังหลายตัวนะครับนี่ปลานี่เพราะว่า อันนนจะนุนจะนุนแหงมาแล้วแล้วสูบตรงนี้ต่อตี นะ
อ่าพ่อยเองเลยเนาะ
เอาแล้ว
โชคโชคเกี่ยวกับโชคกันเนี่ย
เครื่องไปไว้แล้วพี่น้อง นะ เครื่องเหนื่อยแล้วพี่น้อง ต้องเปลี่ยนหัวใจเห็นไหม หัวใจเครื่องมาวานนี่ลูกพี่ใหญ่มาเปลี่ยนหัวใจนะครับผมไมโครมีหัวใจด้วย นะ หัวใจหายใจไม่ค่อยดีครับผมพี่น้องเมื่อวานนี้ช่างมาเปลี่ยนหัวใจให้ ตอนนี้ก็หัวใจเดินเลือดเลือดลมเดินสะดวกแล้วครับผมผมเนาะโคบสุ
ตั้งเครื่องตรง
นะทำงานได้ เมื่อวานนี้ หมอใหญ่มาเปลี่ยนหัวใจให้ครับผมหัวใจสั่งมาแต่เมืองนอกครับนะ นะ เหมือนคนนะครับผม คนถ้าหัวใจหายใจไม่ทันก็เรียบร้อยครับพี่น้องนะ โคโคมาซุก็ถึงจะเป็นเล็กได้ก็มีหัวใจกันครับพี่น้องนะหัวใจมัน แต่ตอนนี้ก็เปลี่ยนไปเรียบร้อยก็ทำงานได้แล้วครับผมเลือดลมเดินสะดวกแล้วเนาะ นะ ตอนนี้เครื่องเครื่องเบนซินมีปัญหาไงพี่น้องนะเสียเดียบกำลังจัดการใหญ่เลยนะ สงสัยหัวเทียนจะบอดครับพี่น้อง <laughs> สงสัยหัวเทียนบอดครับพี่น้อง ต้องใช้ไอ้อะไรแบบ
พ่อไอ้นายเป็นไรไหมเนี่ย
<laughs>